เล่นอะไรกันวะเนี่ย คนอ่านหนังสืออยู่อ่ะ ทีหลังอ่ะเล่นอะไรให้ดูหน่อยนะ ไป
เดี๋ยวเขาไปหาพวกเล่นการ์ดก่อนนะ เฮ้ยกูเล่นการ์ดว่ะ
You, with your words like knives and swords and weapons that you use against me, you have knocked me off my feet again, got me feeling like a nothing. You, with your voice like nails on a chalkboard, calling me out when I'm wounded. You, picking on the weaker man.
โอ้ย
อ้าวเหนื่อยแล้วพักก่อนปะ
ป้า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 เกี่ยว
เอาดูเลย
พอเถอะ โอ้ยเหนื่อยว่ะนั่งพักก่อนปะ
เฮ้ยพวกแกจะเอาอะไรไหมเขาตอบไป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอองั้นเขาไปถาม
เฮ้ยกลับแล้วสิ
กลับแล้ว
เฮ้ยพวกแกจะเอาอะไรไหม
เอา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 ไมเร็วดิแก้วนึงไม่ไม่เขาไม่เอา
เออเออเออ
แต่ละครั้งสามารถ เจอ
กูแท้แบบ
อาน้ำแก
เอาเฟิร์นทำน้ำหมดตาเขาทำไม
เขาเขาไม่ได้ทำแหม
เอาแล้วน้ำมันจะมาจากไหน
ก็หยดน้ำอยู่ข้างแก้วไง
นี่
เฮ้ยแล้วหยดน้ำมันเกิดขึ้นได้ไงอ่ะ
แต่ว่ามันบอกว่าไม่สามารถอัญเชิญแบบปกติกู
นี่พวกเธอไม่รู้จริงๆหรอว่าหยดน้ำมาจากไหน
ไม่
ก็นี่ไง
สำหรับหลักการและเหตุผลนะครับที่จะสามารถอธิบายการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำของไอน้ำได้ก็เริ่มจากภายในบรรยากาศนี้นะครับก็จะมีความชื้นซึ่งความชื้นเหล่านี้จะไม่ปรากฏอยู่ในรูปของหยดน้ำแต่จะปรากฏอยู่ในรูปของไอน้ำที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ในอากาศนี้นะครับก็จะมี ก๊าซต่างๆที่ผสมปนเปกันไปอาทิเช่นออกซิเจนไนโตรเจนไฮโดรเจนคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็คาร์บอนมอนอกไซด์หรือแก๊สต่างๆที่เราไม่สามารถรู้ได้อีกนะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับ ไอน้ำที่เกินความต้องการจะกลั่นตัวกลายเป็นหยดน้ำบริเวณตรงนี้นะครับก็จะเกิดเป็นหยดน้ำ การเกิดหยดน้ำนี่นะครับจะเกิดบริเวณที่ผิวของวัตถุที่เย็นเท่านั้นนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่เราพบเห็นได้เป็นประจำ สำหรับหลักการและเหตุผลเรื่องการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำของไอน้ำเนี่ยนะครับก็จบลงแล้วครับผม
อ๋อ แกรู้นะเนี่ย
เฮ้ยพรุ่งนี้กูจะเล่นการ์ดไปไกลเลยดิ
เออไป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 พอแล้วพอแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ย
เชี่ยอะไรเชี่ยอะไรอีก
นี่
ประมาณ